ไม่ต้องไม่ต้องขิงเหรอคะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงเอาดินิดนึงเพราะว่าระดับผมนี่ คือพี่ป๊อกเนี่ยเป็นระดับ อาจารย์ผม พี่ป๊อกนี่เป็น master bass
ไอ้บ้า master bass มาช่วยตัวเอง มันไม่ใช่อย่างนั้น
ก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีต
เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้งวงซีซั่นสองครับ ตอนนี้ทุกคนจะงงว่าเฮ้ยทำไมเป็นซีซั่นสองได้ผมก็เลยลงพื้นที่ไปถามทีมงานมาให้เลยคราวที่แล้วนี่เขาย้ายสถานที่นะเฮ้ยหรือตอนนั้นจะเป็นการแบบซ้อมดูสถานที่ใหม่สำหรับซีซั่นสอง
เผื่ออนาคตจะเป็นราชมัง
ขึ้นซีซั่นสองกลับมาที่เดิมนะ
อ้าวตบตบมือป่ะตบมือตบมือให้ดิโอ้โห
วันนี้เราได้รับเกียรติจากนี่พี่ปันกับพี่เจนนิสเป็นหัวหน้าวงครับ
อุ้ยเป็นครั้งแรกที่จะได้แนะนำตัวแบบไม่ใช่ วี เอ็น เค
โอ้ย เฮ้ยเออจริงว่ะอันนี้คือเทปแรกเลยป่ะ
ใช่ค่ะแล้วหนูทำตัวไม่ถูกหนูไม่รู้หนูต้องพูดอะไรแล้วเราชื่อนามสกุลจริงที่พ่อแม่ให้แล้วกัน
เออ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 
สวัสดีค่ะปันสิกรติยกรค่ะ
สวัสดีค่ะเจนิสค่ะแค่นี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นชื่อจริงของหนู
อ๋อโอเคครับขอโทษพี่ขอโทษครับดูเริ่มดุแล้วรู้รู้รู้ครับพี่ขอโทษครับ
ซ้ายมือของผมนี่คือมือกีตาร์ พี่อัตตา และ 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 พี่หนึ่ง อี ที ซี อ่ะแล้วฝั่งอากงสองคนครับพี่เคนกับพี่เป๊กจากซิลครับ
สวัสดีลูกหลาน
แล้วก็พี่จอร์จกับพี่ต้นกล้าจาก rubsarb ครับ อ่ะพี่ปันมากับเพลงอะไรวันนี้
วันนี้มากับเพลงอย่างน้อยของ Big Ass ค่ะ
โอ้ คลาสสิกก็เหมาะนะ คือแบบถ้าใครติดตามพี่ปันมาตั้งแต่ตอนสมัยที่เขายังเป็น member นี่คือจะมี look แบบว่า boyish หน่อย เท่ๆหน่อย
เออจะมี cool cool อ่ะดุ้ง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 
ข้ามเลยก็ได้ฮะ
ต้องไปสายเพี้ยน
อ๋อเพี้ยน
ไม่ใช่จูน
อ่ะพี่ปันพี่ปัน
อ่ะปันไปแล้ว
ไม่ใช่ปันพี่เจนนิสพี่เจนนิส
ค่ะของหนูมากับเพลงได้แต่นึกถึงของ Only Monday ค่ะ
โอ้ อ่ะเดบิวต์มือกีตาร์ไหม
เออใช่เราเดบิวต์มือกีตาร์ก่อนดีกว่า ก่อนอื่นก่อนใดต้องเป่ายิงฉุบเรื่องมือกีตาร์
ให้เขาขิงกัน
ให้เขา
ให้เขาขายก่อน
ใช่ขิงอะไรวะ
อุ้ยพี่ขิงได้ทุกอย่างนะพี่หนึ่งนะ
ผมชื่อหนึ่งจาก เอ ที ซี ครับ
โอ้โห ได้จริง ได้จริงออร่าออกจริงว่ะ
โคตรโคตรบารมีเลยอ่ะ
ใช่
ใช้วัยวุฒิ
วงที่เก่าแก่ที่สุดในสตูนี้ครับผมแม่สุดยอดจริง
ๆอ่ะพี่อัตตาขายหน่อย
สวัสดีครับผมอัตกรเดชมากครับก็ อยู่วงอัตตาครับ
มั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อย
อ่ะทีนี้หัวหน้าวงเป่ายิงฉุบครับเลือกมือกีตาร์
เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบ เอ่อ
พี่เจนนิดเลือก
ยังไงดีเคยร่วมงานกับคุณอัตตามาแล้วงั้น
เลือกแล้วอย่างนี้เลือกชัวร์
ก็เลือกที่หนึ่งแล้วกัน
อย่างนี้เลือกชัวร์ อ่ะแปลว่าพี่อัตตาอยู่พี่ปาน
พูดทำไม
ลองดูเป็นเป็นสีสันใหม่ๆ
ใช่เปลี่ยนบ้าง
มาทีนี้มือเบสอะมือเบสดีบิวอะ
ไม่ต้องไม่ต้องขิงเหรอคะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึงเอาดินิดนึงเพราะว่าระดับผมนี่ คือพี่ป๊อกเนี่ยเป็นระดับ อาจารย์ผม พี่ป๊อกนี่เป็น master bass
ไอ้บ้า master bass มาช่วยตัวเอง มันไม่ใช่อย่างนั้น เราเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
เบส
อ๋ออ๋อเบส
bass master
ผมเล่นเบสมาทั้งชีวิตผมไม่เคยคิดไม่เคยเรียกตัวเองว่า master bass
พี่ป๊อกพี่ป๊อก ก็ถึงว่าดิโหเล่นเสร็จแล้วเมื่อยมือหรือเปล่า ผมต้องได้อะไรมาจากพี่ป๊อกบ้างแหละ พี่เขินเลย
พี่จอยครับเหนือกว่า master bass ครับ masturbator ครับ
masturbator
เขากำลังคิดกันนะว่าจะไม่จะไม่เลือกใครดี
เป่ายิงชุบ ยิงชุบ
โอ้
ภาพจำยังชัดเจน
เราเคยกินข้าวด้วยกันแล้ว
โอเคเรา
ผมรู้ชะตากรรมแล้ว
ไม่เป็นค่ะ
เอาโอ้ยพี่ปัน
ไม่ไม่มีไม่มีเหตุผลดีกว่าการกินข้าวด้วยกันมาแล้วแล้วก็เลือกผมเนี่ยเหรอ
เคยเจอกันแล้วค่ะอยากให้เพื่อนได้ร่วมงานด้วยบ้างแบ่งปัน
สุดท้ายมือกลองครับ
โอ้โอ้
ตัวตึง
ก็ใช่ตึงตึงไปหมดเลย
ได้ยินพี่ หมอนรองกระดูก something
ใช่หมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท
ครับผม เป็นไงเป็นไงแค่ชื่อโลกก็เยอะกว่าแล้วเป็นไง งงเลย
ไม่น่า
นวดทางนี้ไม่ได้นวดทางนู้นคนนี้เป็นอยู่ สวัสดีครับผมเคนมือกลองวงซิลครับ
โอ้โห
เปลี่ยนโทนเสียงด้วย
โคตรเบียวเลยอ่ะ
ผมมีวงเหมือนกันครับ
ครับผม
วงจรอุบาท
เฮ้ย แค่นี้
ผมมือกลองวงจรอุบาท
เป็นพี่นะพี่ไม่เลือกเลยสักคู่ สักคน
พี่ไม่ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยว
วงคลาสติกไม่ต้อง
ไม่อยากพูดเยอะเผื่อเวลาไว้ซ้อมซะหน่อย
โอ้ยระดับนี้ต้องซ้อมเหรอครับ
โอ้ยต้องซ้อมอีกเยอะเลย
เป่ายิงชุบชุบมันจะได้เลือกปะ
เออ
<laughs>
เลือก พี่เป๊กค่ะพี่เป๊กค่ะมาเจอกันเฮ้ยไม่ใช่
เจอกันครับทุกคนไปละ
โทษทีเรียกพี่เป๊กโทษทีนะ
เลือกพี่เป๊ก
พี่เคน
โทษทีโทษทีพี่ไปเล่นเบสแล้ว เอาพี่เคนไปแล้วกัน
อ้าว
ชื่อวง
นี่คือส่วนที่ยากที่สุดของรายการ เชิญเชิญหัวหน้าวงเชิญหัวหน้าวง
พวกเราคือ
โชว์แค่นี้
ง้างมาแต่ไกล
เฮ้ยตบมือให้หน่อยเถอะ
เมื่อกี้ลงมากับวูบเลยนะเงียบกิ๊บเลย
ไหนครับความหมายคืออะไรครับ
คือแบบเป็นท่าไม้ตายเลยไม่ แล้วก็ยังเป็นโชว์รีลไงของวงเราที่แบบคัดมาแล้วให้ให้ลูกค้าได้ดู
จะได้เอาไปขายลูกค้า
อ่านี่นี่เตรียมทำต่อเลยนะ
ชนะไปเลยดีกว่า
ต่อต่ออีกไม่นานหรอก <laughs> ต่อได้อีกไม่นานหรอก
เออแล้วเขามีท่าด้วยเหรอต้องมีท่า
แข็งแรงเลย
พี่วงซิลเสนอมาว่าอยากได้ชื่อนี้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูอย่าโยนหนูอย่าโยนแบบนี้ อี ที ซี ก็อยู่ตรงนี้
คือถ้าดูดีก็คือได้เครดิตแต่ถ้าไม่ดีก็คือโยนเลยฮะ
ลูกพี่แบนค่ะ เมื่อนานมาแล้วเคยมีฉายาแบบเออลูกพี่อะไรอย่างเงี้ยเอามาตั้ง
วงลูกพี่
ตอนแรกจะเป็นชื่อวงหลุดพ้นแล้วมันดูแบบ
เอ้ยแต่มันก็ดูปล่อยวางดีนะ
แบรนด์นี่มาจากพี่คนนี้หรือเปล่า
แบรนด์นี่วงเหรอ
ชอบอยู่เนี่ย
เล่าแบรนด์
ไม่คือตอนแรกมีพี่หนึ่งพี่เป๊กจะหนึ่งเป๊กหรือว่า
ก็ก็กลัวก็กลัวว่าจะไม่ได้เล่นดนตรีกัน
ไม่ซื้ออ่ะสองคนนี้เขาไม่ซื้อ
หนึ่งเป๊ก
กลัวภาพลักษณ์จะไม่ดีไง
อ๋อไม่ต้องกลัวมันไม่ดีตั้งแต่มาแล้ว
เอาไปแยกย้ายกันซ้อมวงละหนึ่งชั่วโมงครับ
บอกว่าเขารู้นะว่าเขาแอบซุ่มซ้อมอยู่ตอนนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าซ้อมกัน
มีอะไรบอกเก็บไหมครับ
เออนานๆทีแยกวงอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ ดูแบบเออดูแบบเออบรรยากาศมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วมันก็รู้สึกดีอะรู้สึกมีความสุขกับดนตรีมากขึ้น
เราจะเปลี่ยนอะไรไหมครับลองลองดูเออ
เราเปลี่ยนมือเบสไหมครับ
เมื่อกี้เราจะเปลี่ยนอะไรนะ
เปลี่ยนมือเบส เล่นไม่ค่อยดีตัวนี้
อาจจะไม่ต้อง double ก็ได้ครับ
อ๋อไม่ต้อง double
ใช่ใช่ลองแค่ straight เฉยๆ
เขาบอกว่า straight no shuffle ไม่ต้อง double กูก็แบบไอ้เชี่ยอะไรแฮมเบอร์เกอร์ ไอ้เหี้ยมันคุยอะไรกันวะชิบหายแล้วแล้วกูเรียนดนตรีมาด้วย ไอ้เหี้ยคืนครูของจริงเลย
ต่อไปก็เหลือเรื่องความจำแล้วเนาะ
อันนั้นสำคัญสุดเลยครับ
พี่เคนครับ
ครับ
ฝากฝากอะไรถึงพี่เป๊กหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่เป๊กเขาฝากถึงพี่เคนไว้
เนี่ยคือพยายามซ้อมเสร็จให้เร็ววงเป๊กก็จะได้มีเวลาเตรียมตัวเยอะเออจริงๆไม่เวลายังเหลือนะ แต่แบบเอ้ยยกให้ดีกว่าเนาะกลัวไม่ทัน
แต่นี้เขาด่าพี่มาเลยนะ
ฮะ เรานี่เสียมเหมือนกันนะ เข้าเพลงซิลไง
โชว์ลิวเค
เฮ้ยตกใจ
ไม่ได้นัดกันก่อน
และพวกเราก็คือโชริวเคน หนูไม่ได้ทำท่าคนเดียวใช่ไหมคะเมื่อกี้
ทำหมดเลยครับข้างหลัง
โอเค
คีจี
คีจี
บีจี บี minor
แล้วอะไรต่อคะแล้วอะไรต่อ
C
จบด้วย
D
เย่
หมายหมายถึงว่าเป็นคอร์ดหรือว่าจบลงด้วยดีหรือว่า
เราจะจบด้วยดีครับพี่ครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นไปชมกับเพลงอย่างน้อยได้เลยค่ะ
มีใครบางคนในคำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ ความพยายามจะทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะต้องตกลง ก็คงคุ้มค่ามากมายแต่จะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มันมีความหมายมากมายจริงๆ
อาจจะเหนื่อยอาจจะเจ็บในบางครั้งได้รู้จักกับเธอไม่เคยต้องการรังต่อยเสียใจก็ทำไปแบบเกินร้อยอย่างน้อยก็ได้รู้จักกับความรักอาจจะเหนื่อยอาจจะเจ็บในบางครั้งได้รู้จักกับเธอไม่เคยต้องการรังต่อยเสียใจก็ทำไปแบบเกินร้อยอย่างน้อยก็ได้รู้จักกับความรัก
อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มันมีความหมายมากมายจริงๆบางครั้งอาจจะเจ็บบางที อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
สวัสดีค่ะพวกเราลูกพี่แบนด์ค่ะ ดูแววตาก็รู้เธอมีอะไร แต่ฉันคงไม่อ่านใจ เธอได้เหมือนเดิม เป็นแววตาที่ฉันเคยสัมผัส แต่ฉันคงไม่อาจทำให้มันเป็นเหมือนเดิม เราทั้งสองจากกันเมื่อวันที่ต้องลา เมื่อชีวิตเดินมาถึงปลายทางสุดท้าย ต่างคนต่างเสียใจ เมื่อเราต้องไกลกัน จากวันนั้นวันนี้ฉันยังไม่อาจลืม ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีตและเสียน้ำตาให้กับมันเพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้เลย เมื่อวันเวลาเปลี่ยนผันฉันต้องเข้าใจ ว่าฉันคงไม่กลับไป เป็นอย่างเหมือนเดิม มันทำให้เราเรียนรู้ในการเริ่มใหม่ และการที่ต้องเสียใจ ที่ต้องลืมเธอ เราทั้งสองจากกันเมื่อวันที่ต้องลา เมื่อชีวิตเดินมาถึงปลายทางสุดท้ายต่างคนต่างเสียใจ เมื่อเราต้องไกลกันจากวันนั้นวันนี้ฉันยังไม่อาจลืม ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีตและเสียน้ำตาให้กับมันเพราะฉันไม่เคยจะลืมมันได้เลย ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็ รู้ ได้แต่นึกถึงอดีตที่ฉันเคยมีเธออยู่แต่ก็รู้เธอคงไม่ย้อนมามีแค่ฉันที่นึกถึงอดีตและเสียน้ำตาให้กับมันเพราะฉัน ไม่เคยจะลืมเธอได้เลย เพราะฉันไม่เคยจะลืมเธอ ได้เลย
อ่ะเข้าสู่ช่วงชื่นชมกันเองครับ โหยตอนนั่งฟังทีแรกนี่ก็โหยเพลงเขาสัดส่วนเยอะนะ
เพลงสัดส่วนมันยากจริง แต่ก็เพราะว่ามีมีพี่ๆเขา professional อยู่แล้ว
แล้วทำไมถึงเลือกเพลงนี้มันแบบโหยากมากนะ
เออ
หนูเลือก
หนูเลือกหนูไม่ได้ปรึกษาอยู่แล้ว
เพราะตอนท่อนร้องมันไม่ได้เปลี่ยนส่วนไงพอท่อนไม่ร้องพวกโอ้โหนั่นตีหน้าทิ่มกันไปแบบโอ้โห
หัวหัวทิ่มเลยหัวทิ่มเลย
แต่ฝั่งนู้นนี่สุดยอดมากเลยใช่เดือดมาก
วางแผนกันมาดีมาก
เขา arrange ใหม่เกือบทั้งเพลงเลย
มีลุงมีรักสด
เนื้อรับเออ
ใช่สุดยอดมาก
เขาอยากเปลี่ยนภาพแบบความน้องๆน่ารักไงใช่ไหมก็เฮ้ยออกมาเป็นร็อกเกอร์หน่อย ตั้งแต่ชุดเชิ้ตเล็บเล็บเขาเตรียมตัวมาขนาดนี้เราก็ต้องร็อกกันหน่อย
มือกลองคือแบบว่าพี่เคนเขาตีแบบเขาเรียกว่าตีสไตล์โขน
เขาควงไม้เขาควง
เป็นท่าควงไม้เขา
แต่เจนนี่ชอบมาก
ชอบ
ตอนแรกหนูคิดว่าเขาทำแค่ตอนของจริงใช่ไหมคะแล้วหนูมาดูคลิปที่ถ่ายตอนซ้อมอะทำตั้งแต่ตอนซ้อมแล้ว
ต้องซ้อมไว้ก่อนต้องซ้อมไว้ก่อน
เดี๋ยวไว้ลงให้ดู
เขาตีแบบนั่งไม่ได้แล้วท่าเนี้ยเขาใช้ใช้มาตลอดถ้าปึ๊สเนี่ยต้องยืนละ
ขาย
ให้ดูเขาอย่าทำตามเยอะนะเนี่ยหมอนรองกระดูกเคลื่อนก็อย่างนี้นะ ล้อเล่นล้อเล่น
ถึงว่าดีลีลาดีอย่างนี้ ตอนเล่นคอนเสิร์ตจริงๆอ่ะของวงอ่ะไม่มีใครดูกูเลย อยากดูพี่เคนควง อยากดูพี่เคนควงมาก
ควงไม้อะครับ
ควงสาว แล้วมีจริง ๆ ด้วย
เอาจบรายการซะแล้ว
อ่ะสุดท้ายก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขนะครับ อยากให้ทุกคนบอกบรรยายความรู้สึกส่วนตัว แล้วก็ฝากผลงานด้วย
มาเล่นวันนี้ได้ feel เหมือนตอนสมัยแบบว่าหัดเล่นกีตาร์แรก ๆ ดีครับ
มัธยม
ใช่แบบว่าจองห้องซ้อมกับเพื่อนไปเล่นแบบว่ามั่วซั่วกันครับ
เออเออจริงจริง
แบบว่ามันได้ feel นั้นดีครับ
พี่ปัน
ก็ดีใจค่ะเพราะว่าจริงๆ หนูชอบอะไรแบบนี้มากๆเลยแบบว่าอยู่ในห้องดนตรีอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูชอบ band อะไรอย่างงี้แล้วก็ชอบร้องเพลงอยู่แล้วด้วยชอบเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเหมือนครั้งแรก ๆ เลยที่ได้แบบว่ามาร้องเพลงแล้วก็แบบมี band อะไรเงี้ยรู้สึกสนุกมากๆชอบแบบรู้สึกตั้งแต่ SuckSeed แล้วชอบไว้แบบนั้นแล้วก็เอ้ยครั้งนี้รู้สึกเหมือนอยู่ใน SuckSeed เลย เออรู้สึกสนุกดีค่ะชอบ
พี่จอนอ
จริงๆ ถือว่าสำหรับสองคนน่าจะเป็นครั้งแรกที่ออกมาแล้วร้องเพลงจริงจังกันเลยเอาจริงๆตอนอยู่ในวงก็ไม่ไม่ได้ร้องเดี่ยวอะไรเงี้ยพอออกมาก็ได้ร้องตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากคนฟังแบบคือนักดนตรีมืออาชีพอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าสนุกมากก็เลยดีใจ enjoy มากๆพี่ๆทุกคนเก่งมาก
เออ พี่หนึ่งครับพี่หนึ่ง
ก็คืนปิ๊กเป๊กก่อนแล้วกัน วันนี้เอามาตัวเปล่าเลยฮะ
มาแต่ว่ามา
กีตาร์ก็ยืม
มาพร้อมกับสติ
มาพร้อมสติเหรอ
สติ
ก็ได้ feel อ่ะเหมือนแบบแกะเพลงมาเล่นกับเพื่อนๆปกติเราเล่นเพลงกับแกะเพลงมาซ้อมกับวงมันจะมี mission ใช่ไหมต้องไปเล่นโชว์นั้นโชว์นี้แล้วก็แบบพลาดไม่ได้แต่วันนี้มันแบบรู้สึกว่าไม่มีความกดดันอะไร พอมาเล่นแล้วก็แบบเออสนุกว่ะเหมือนแบบเล่นซ้อมงานโรงเรียนเลยอะไรเงี้ย
แต่คนข้างๆเหงื่อแตกเลยนะ
โอ้โห จริงๆแล้วอะอยากชื่นชมมือเบสทุกคนนะแล้วก็ฝั่ง part ของ part rhythm เพราะว่ามันแบบได้ยินชัดมากอะแล้วเวลาเราแบบเล่นผิดทีนึงอะ คือแบบคนแม่งมองทั้งวงแน่นอนเด่นแน่นอน
คือไอ้ผมมันเป็นด้วยความเล่นเบสนะเนาะพี่เวลาเราเล่นถูกอะมันได้แค่ยอดเขาไอ้ยอดเขาภูน้ำแข็งพอเราเล่นผิดแค่ตัวเดียวอะคนเขาเห็นข้างล่างทั้งหมดเลย
แต่ก็รู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่แบบเราไม่ได้ทำบ่อยๆออกรายการยิ่งออกรายการด้วยเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆและได้ดีที่ได้เล่นดนตรีกับทุกคนด้วย
เล่นหลุดไม่หลุดก็
หลุดไม่หลุดไม่รู้หลุดไม่หลุดไม่รู้แต่ว่า แต่ว่าก็ edit ได้
สุดท้ายก็ฝากช่องทางติดตามของทุกคนด้านล่างนี้นะครับแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขเจอกันเทปต่อไปใครจะมาเล่นเพลงอะไรเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ
เย้